เอ้ยไล่เงินหนเอื่อละสิบเนกี้อ่าเอ้ย,อยค่อยเริ่มเงินอยู่ห้องค่อยขอกระเป๋าเงินจะมาจ่ายได้บ่บ่บ่บได้จะหองสูงห้ามูจะเอามาจ่ายให้ได้บ่แต่ค่อยเริ่มจะดีได้ค่อยบปตัวเดาะ โบโบได้เก้ย์าคก็เปียกคอยเท่าไรเก้ยละสิบพ,ยยพันกีจเดตดดูแบบี้าคาเปียยสิบพันมีบรรยาจนใจจอว่ะเกรยข้าคาเปียยเราสิบพันกี่จ้า ตอนเขาเปียกที่น้องจังบวาเลยทีน้องจิตใจเอาแล้วเจ้าสกิจยังคอยผู้ทันจ้าเดี๋ยวเดถ้าขาเรียชื่อเจ้าได้บ่คอยช่วยเงินแทนให้บอกไปร่วมมีสั้นกาเอาบุโทษเจ้าก็ได้ไปร่วมมีสั้นกาเอาบุโทษเข้าใจกอะไ้ คอยกับค mm ุณหาคอยได้เยเอาเบิ้งเลยแม่ตาน่ะอโทรศัพท์คุณน่ะนี่มึงเห็นโทรศัพท์คุแตกมื้อไ่น่ะ มุ้งหมโทรศัพท์กูนี่นะครับคุณใดไอ้โฟูอนนี่เนี่ซื้อห้าล้านมาให้มุ้งแหลมเมื่อกี้นี่มึงต้องหาเงินห้าล้านมาให้กูใส่โทรศัพท์ขอมึงเตะหน่อยนะไอ้น้องก็โทษน้องก็โทษโทรศัพท์กูดีบ่เราต้องไม่ตั้งใจนั้นบูฮู้นะมึงเน่ยตั้งใจตั้งใจบูฮู้เลยมึงต้องหาเงินมาใส่กูให้ได้มื่อกี้นี่นะห้าล้านไอ้น้องมึงมีเงินหรอมีบูมีเรื่องของมึงนั่นเนี่ยมึงต้องหามาให้กูมื่อกี้ให้ได้มีเงินตตายบมมีึงก็้องหามาใใหห้้กูไึงมีเง้นหลายมากันมีบูมี่มึงก็ต้องห้่มา เราหาเงิน,างนงมาใส่กูได้ครับทราซับห้าล้านเอาเราไปตั้งใจที่บอกตั้งใจไปตั้งใจบูฮูเลน่นเราซับผมเป้นหรอกเราหาเงินมาใส่กูได้เมื่อนี้าล้านทรัพั์เจ้าในหม้อฮอดตี่าล้านนะครับว่าเจ้าชิมาเอา,าน้ำเราห้าล้านเนี่ยมันเกินไปแล้วคยว่าถ้าเจ้าได้เงินหาล้านน่ะเขาอยากให้เจ้ามาื่อวานก็ได้เอาเงินหาล้านหายหเงินหลายพันนั่นนงมีคืนเลยหมดไปยังที่ว่าตอบแทนบุญคุณที่น้องซอยไอเมื่อนั้นมันต้องคืนอาอกันไนด้ดอก ครัเขาเปียกล่ะสิพันธ์จิใจสร้างเขาเปียกีน้องสร้างเอาน้องจิตใจครับเอาแล้ว,จพพวเจ้าสิกิร์ยังใครผู้แทนจาแต่จเจ้ากับคนประเทศแบบนี้กับคนอื่นก็รับแต่ว่ามันบกหอดต่งฮาลานแต่จเจ้าชิมาเอาฮาลานน้ำเราลมันเกินไปคนเฮ่าเกิดมากครมีน้ำใจต่อกัน,ค,นควรมีความยุติธรรมต่อกันหมไม่มมจะไปหาเอาเปียกคนอื่นแบบนี้